ยินดีต้อนรับสู่ช่วง Steel Sport ครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงข่าวสารทีมชาติไทยกันอีกเช่นเคยครับจากที่ห่างหายกันไปนานเหมือนกันครับสำหรับข่าวสารของทีมชาติไทย U20 นะก็ได้เริ่มทัวร์นาเมนต์นะครับทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์เอเชียนะที่ไปแข่งกันที่ประเทศจีนนะครับแล้วก็มาดู23รายชื่อครับนักเตะที่ติดทีมชาติมี23คนที่ถูกคัดมาแล้วเนี่ยมีใครบ้างนะแล้วก็ทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์เอเชีย U20 เนี่ยมันเราจะเจอกับทีมไหนนะครับก็จะพูดคุยรายละเอียดกันนะครับแล้วก็ทางวันแข่งวันอะไรกับช่องทางที่สามารถดูได้ก็จะมาแจ้งกันให้ทราบด้วยครับแล้วก็มาเริ่มที่รายชื่อผู้เล่นของทีมชาติไทยที่ติดทีมชาติ U20 มานะที่จะมาลุยในศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศจีนนะก็มาเริ่มกันที่รายชื่อผู้รักษาประตูก่อนครับ23รายชื่อของนักเตะทีมชาติไทยเนี่ยมาเริ่มกันจากที่ผู้รักษาประตูนะผู้รักษาประตูมีติด3คนนะครับมีอานัทสำราญนะ แล้วก็จากสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับประพจน์จงเจริญสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเพื่อทางทีมชาติไทย U20 ชุดเนี่ยเป็นมีทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยเป็นผู้ฝึกซ้อมแล้วก็เป็นคนที่จัดการในทีมชาติไทยรุ่นนี้แทนสมาคมนะเป็นอะไรที่ตกลงกันไว้แล้วนะก็จะมีแต่นักเตะบุรีรัมย์เยอะนะครับในทีมนี้นะผู้รักษาประตูคนที่2ก็คือประพจน์จงเจริญครับมาจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วกิตติพงศ์บุญมากจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับมาที่กองหลังครับกองหลังก็จะเป็นเจษพัฒน์ครับควรถนอมกองหลังนะครับจากสโมสรพลังการนะแล้วก็ทางสิงหามาลสะนะครับสิงหามาลสะจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับพิคเนตเหล่าหาวิวัฒน์ครับจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจิรพจน์แซ่ลิ่วครับจากมหาลัยนกรุงเทพพัฒน์บุรินทร์จันนาวันจากสโมสรหนองบัวพิชยะนะครับก็ปริญญาหนูส่งครับ จากชลบุรี FC ปิยวัฒน์เปตาจากพลังการ FC ครับแล้วก็กองกลางหนึ่งที่ชุด U20 เนี่ยจะเยอะเป็นพิเศษนะละพีพัฒน์ผงาดไทยสงครับจากสุพรรณ FC ดุษฎีบูรณจุฑานนท์ครับจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด พงศกรสังคโสภา จากราชบุรีมิตรผลนะ พงศกรสารโสภาจิตติพัฒน์วัดสูงเนินจากพิธีประจวบครับรัตภูมิผานขจรจากโปลิศเทโลจิรพัฒน์พึ่งวีระวงศ์ครับจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดปริพันธ์วงศาครับจากศรีสะเกษยูไนเต็ดพิรพันธ์บัวไข่จากหนองบัวพิชยะนะครับแล้วก็ธนกิจโชติเมืองปักครับจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกองหน้าก็จะมีธนาวุฒิโพชัยครับจากหนองบัวพิชยะครับยศกรบุรพาจากพิธีประจวบปิติวงบุตรครับจากลำปาง FC เคแลนธนาดอนและอันจากศรีสะเกษยูไนเต็ดนี่คือเรานักเตะ ทั้ง23คนนะเป็นนักเตะที่มีคุ้นชื่ออยู่แค่นิดเดียวนะนอกนั้นจะเป็นหน้าใหม่กันหมดเลยนะก็จะชื่อนี่ก็จะจำยากนิดนึงครับสำหรับทัวร์ทีมชาติไทย U20 นะนี่คือรายชื่อ23คนนะที่ติดทีมชาติไทยมาเพื่อจะมาลุยในแมตช์ชิงแชมป์เอเชียครับที่ประเทศจีนนะครับนี่คือ23รายชื่อครับของทีมชาติไทย U23 สำหรับวันนี้ก็มีข้อมูลที่จะนำเสนอเพียงเท่านี้นะสำหรับคนที่เรียกว่ามีรายชื่อติดทีมชาติไทยมาสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับรีวิวสินค้านะครับที่ลิงก์ ในคำอธิบายของวิดีโอ และก็ในคอมเมนต์นะครับให้ ทุกคนไปเลือกกด เลือกดูสินค้ากันได้นะที่คอมเมนต์กับคำอธิบายวิดีโอคลิปนะแล้วก็ สินค้าที่ผมจะมา รีวิวแล้วก็แปะโพสต์ให้คนไปเลือกซื้อกัน ถ้าใครสนใจสามารถไปเลือกดูชมกันได้นะครับ ในคำอธิบายวิดีโอกับ ในคอมเมนต์แล้วก็ เพิ่มเติมในชุมชน YouTube นะ ซึ่งผมจะขึ้น รูปขึ้นอะไรให้ทุกคนได้ดูกันแล้วก็ ถ้าใครสนใจที่จะซื้อสินค้านะครับ ที่ทางช่องเรานะแนะนำ ให้กดไปที่คำอธิบายกับ ที่คอมเมนต์ปักหมุดแล้วก็ที่ชุมชนนะครับ หวังว่าทุกคนจะเข้าไป รับชมสินค้าที่เรานำมารีวิวให้ทุกคนได้ ชมกันครับ สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องเราทำเว็บรีวิวสินค้าจากแอป Lazada นะ เป็นสินค้าที่มีรีวิวเนี่ยสูงนะครับ แล้วก็ มีการรับประกันจากผู้ขายในแอป Lazada นะ ผมทำเว็บที่ Google Site ครับสามารถให้ทุกคนไป คลิกลิงก์ในคำอธิบายคลิป แล้วก็ปักหมุดคอมเมนต์ได้นะครับ ในคอมเมนต์แล้วก็ใน คำอธิบายวิดีโอนะใน description วิดีโอ ชื่อเว็บที่ผมทำเนี่ย เว็บมันชื่อว่า Sale Review Shop นะ ให้ทุกคนสามารถ คลิกเข้าไปที่ลิงก์ได้เพราะว่าลิงก์นั้นมันจะเป็นลิงก์รีวิวสินค้าทั้งหมดเลยนะ จากแอป Lazada นะ